อยากทราบความแตกต่างระหว่างฟิลเลอร์ Restylane กับ Neuramis หน่อยค่ะ โอเค เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย อังว่าหลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าฟิลเลอร์ในท้องตลาด แบรนด์ที่ผ่าน อย.ไทยเนี่ยก็มีเยอะมากๆ แล้วยิ่งมีฟิลเลอร์ตัวใหม่ๆเข้ามาอีกก็อาจจะสับสนเนาะว่า แล้วแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง สามารถฉีดได้เหมือนกันหรือเปล่า อ่า วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อ ฟิลเลอร์เนี่ยคือ cross link เอช เอ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ตามลักษณะของเนื้อเจลฟิลเลอร์นะ ก็คือ monophasic แล้วก็ biphasic monophasic คือฟิลเลอร์ที่มี cross link เอช เอ เพียงอย่างเดียว ส่วน biphasic เนี่ยคือ เอช เอ ที่มีทั้ง cross link และ non cross link ผสมกัน เพื่อให้ดันยาผ่านเข็มฉีดยาได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้แต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ อังอาจจะพูดไม่ครบทุกแบรนด์นะ ยกตัวอย่างแบรนด์ที่เป็น monophasic filler นะคะ เช่น Juvederm Neuramis ส่วน biphasic เนี่ยยกตัวอย่างแบรนด์นะคะ ก็คือ Restylane ค่ะ ทีนี้อังก็จะมาเล่าเชิงลึกลงไปอีกนะว่า แล้ว monophasic กับ biphasic เนี่ยในแง่ของผลลัพธ์มันแตกต่างกันยังไง เริ่มที่ monophasic ก่อนนะคะ monophasic filler เนี่ยด้วยความที่เป็น cross link เอช เอ ทั้งหมดเนาะ ดังนั้นก็จะฉีดได้ง่ายกว่า เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายกว่า ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคุณหมอมือใหม่เนี่ย การเลือกฉีดกลุ่ม monophasic ก็น่าจะง่ายกว่านะคะ อีกกลุ่มนึงนะคะก็คือ biphasic ก็จะเด่นเรื่องของการขึ้นรูป ขึ้นทรง แล้วก็ไม่กระจาย ดังนั้นใครที่ต้องการการ projection หรือว่าความพุ่งมาด้านหน้าเนี่ย เลือกฉีดกลุ่ม biphasic ก็จะตอบโจทย์มากกว่า ทีนี้กลุ่ม biphasic เนี่ย เวลาฉีดเนื่องจากยามันไม่กระจายตัวเนาะ ก็จะต้องใช้ทักษะใช้ฝีมืออาศัยประสบการณ์นะคะ ก็อาจจะต้องเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์ขึ้นมาระดับหนึ่งเนาะ ถึงจะดีไซน์ให้เหมาะกับปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์กับคนไข้ได้มากที่สุด แต่อันนี้เป็นความเห็นของอังอย่างเดียวนะ ซึ่งก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้ง monophasic แล้วก็ biphasic แหละ ขึ้นกับความถนัดของคุณหมอแล้วก็ความชอบของคุณหมอนะคะ นอกเหนือจากประเภทของฟิลเลอร์ที่แบ่งเป็น monophasic แล้วก็ biphasic แล้วเนี่ย คุณหมอที่อยู่ในสายนี้นะ ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องของฟิลเลอร์ rheology หรือว่าคุณสมบัติของเนื้อเจล ซึ่งในแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นมันก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ในเคสนี้ผิวแบบนี้ปัญหาแบบนี้เนี่ยเราควรจะเลือกรุ่นไหนแบรนด์ไหนถึงจะตอบโจทย์มากที่สุด ยกตัวอย่างเรื่องของ Rheology นะคะ เราก็จะต้องดูเรื่องของค่าความยืดหยุ่นของฟิลเลอร์ ค่าความหนืดของเนื้อเจล ค่าการต้านทานการเปลี่ยนรูปของเนื้อฟิลเลอร์ และ cohesivity ก็คือความแข็งแรงของพันธะ cross link ในเนื้อเจลนั่นเองค่ะ เห็นไหมว่าฟิลเลอร์เนี่ยไม่ใช่ว่า loss ตรงไหนเติมตรงนั้นนะ นอกจากคุณหมอจะต้องเรียนรู้เรื่อง anatomy เรียนรู้เรื่อง aging process แล้ว ต้องเรียนรู้ถึงลักษณะของเนื้อเจลฟิลเลอร์ที่เราเลือกใช้ด้วย ก็ย้ำกันอีกรอบนะคะ ถ้าใครอยากสวยก็สวยอย่างปลอดภัยนะ หาข้อมูลให้ดีก่อน แล้วก็เลือกฉีดกับคุณหมอเท่านั้นนะ แล้วก็ฉีดในสถานพยาบาลนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวความรู้แบบนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลย หรือว่ามีเรื่องไหนอยากให้อังอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า